เขาก็บอกว่าเขาจะส่งรูปให้แล้วเขาก็ยังไม่ส่งจนเราเนี่ยรูปนี้แหละเออ
เนี่ย
จนวันที่แบบ
รูปสุดท้ายเหรอแก
ใช่
ก็เมื่อกี่วันนี้
เมื่อวันวาเลนไทน์ค่ะ
สิบสี่นี่เองนะ
สิบสี่กุมภา
สิบสี่กุมภา มันไม่ใช่การทักครั้งสุดท้ายของเมย์คนเดียว
อืม
โตโน่วิ่งกลับไปแล้วก็ไปทักเขาเราก็ยังรู้สึกเอ้ยน่ารักจังเลยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ยังมี
อืม
ความสัมพันธ์ดีๆก็ยังอยู่
มิตรภาพที่ดีต่อกันแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบเออน้องน่ารัก
แล้วมันไม่ยอมออกรายการด้วย
เออ
อืม
ปกติเนี่ยผีบ้าถ้ามุดไม่ใช่รายการนี้มันก็ไม่มาเท่าไหร่ดูเคยเห็นมันออกรายการบ่อยๆเหรอ
ทำไม
ไม่ค่อยเห็นช่วงหลังๆไม่ค่อยเห็น
ชีวิตแม่เนี่ยจริงๆ
พอรู้ว่าตอนนี้คือมันกำลังแบบเป็น Talk of the Town ก็เลยต้องมาอัปเดตเพราะว่าพี่มดเนี่ยรู้ทุกเรื่องยกเว้นเรื่องตัวเอง
<laughs>
ใช่ไหม
จริงๆแล้วพอบอกว่าเฮ้ย
อะไรอ่ะ
แกเป็นคนหนึ่งที่สนิทสนมไอโม
อืม
คือจริงๆแล้วว่าต้องบอกว่าเมย์ไม่ได้ถึงกับสนิทไม่ได้เจอน้องบ่อยแต่ว่าเราเข้าวงการมาก็ในยุค
ค่ะ
พอๆกันนะเออ
ไล่ๆกันเขาอาจจะเข้ามาหลังเมย์นิดนึงแล้วเมื่อก่อนเนี่ยพี่มดต้องรู้ตอนสมัยไม่มี
ค่ะ
Instagram อะ
ค่ะ
อีเวนต์มันเยอะมาก
เราเจอกันเอง
เออ
week นึงเนี่ยคือบางวันเนี่ยสองสาม
อะเนาะ
เจอกันหมด
งาน ถ่ายแบบโชว์ตัวเดินแบบคือเจอน้องตลอด
อืม
แล้วโมเป็นคนซนๆเป็นคนน่ารักคือเวลาเจอทุกครั้งก็จะเข้ามากอดมาขอเซลฟี่มาถ่ายรูป
ค่ะ
ครับ
แล้วก็คือล่าสุดเนี่ยก็คือแบบคือไม่ได้เจอเขามาเป็นปีละ
อืม
แล้วเขาก็เจอที่นี่แหละ
เจอที่เนี่ย
ใต้ตึกแกรมมี่วันนั้นเนี่ยคือคือมา
มาอาร์ทีพี ซี อาร์กัน
อาร์ ที พี ซี อาร์ เพราะอีกวันต้องไปถ่ายละคร
ค่ะ
จะเล่นละครด้วยกันไหมหรือว่า
ไม่ค่ะ
ไม่
คนละเรื่อง
คนละเรื่อง
เคย
อ่า
ไม่ต้องบอกก่อนว่าเมย์ต่อแถวละครที่เมย์เล่นเมย์เล่นกับโตโน่และปุ๊กลุก
อืม
อ่า
โตโน่อยู่ข้างหน้าปุ๊กลุกแล้วก็เมย์แล้วเมย์ก็ง่วงมากมันแปดโมงเช้าน้ำ
ค่ะ
อืม
มันพี่เมย์ก็ได้ยินเสียงเมย์เมย์เมย์พี่เมย์เมย์ก็หันไปใครเรียก
อืม
อีโม
วะคือมันใส่ชุดคลุมหมดใส่หมวกใส่แว่นใส่หน้ากาก
ไม่เห็นเลย
ไม่เห็นอะไรเลยแล้วเมย์ก็แบบใครเมย์ก็ตะโกนกับมันก็ตะโกนเราแล้วก็ตะโกนใครเธอคือใครใครวะ
เออ
แป๊บหนึ่งมันก็วิ่งมาจากแถวแล้วก็ถอดหน้ากากโมเอง แล้วก็วิ่งมาแบบพี่สบายดีไหมคือเราไม่เจอเขาแบบเมย์ว่ามีสองปีอะ
นานมาก
อืมด้วยความคิดถึง
อืม
เออพี่สบายดีไหมคิดถึงจังเลยถ่ายรูปกันแล้วก็ถามเมย์ว่าถอดหน้ากากได้ไหมเมย์บอกได้ดิ
อืม
ก็ถ่ายถ่ายเสร็จแล้วเมย์ก็บอกว่าเฮ้ยแท็กมาด้วยนะ
อืม
แล้วเขาก็วิ่งกลับไปแล้วเขาเขาก็บอกว่าเขาจะส่งรูปให้แล้วเขาก็ยังไม่ส่งจนเราเนี่ยรูปนี้แหละเออ
เนี่ย
จนวันที่แบบ
รูปสุดท้ายเหรอแก
ใช่
ก็เมื่อกี่วันนี้
เมื่อวันวาเลนไทน์ค่ะ
สิบสี่นี่เองนะ
สิบสี่กุมภา
สิบสี่กุมภาแล้วเมย์คิดว่ามันไม่ใช่เอาจริงๆนะมันไม่ใช่ มันไม่ใช่การทักครั้งสุดท้ายของเมย์คนเดียวเพราะหลังจากที่เขาวิ่งกลับไปแถวอะ
อืม
โตโน่อยู่ตรงเนี้ย
ค่ะ
โตโน่วิ่งกลับไปแล้วก็ไปทักเขาเป็นภาพที่ดีมากเพราะเขา
โอ้โหเนี่ย
อ๋อเห
เขา
เพิ่งรู้จากเมย์
รอ
เขาทักแล้วเขากอดตบๆกัน
นะเนี่ย เออเขาไปทักทาย
อ๋อเหรอโตโน่
อืม
กัน
ก็ไปไปไป
ก็วิ่งกลับไปทักพอทุกคนก็หันมามองว่าเอ้ยยังไง
เออ
จะทักไหมเขาวิ่งกลับไปทัก
โอ้น่า
อืม
ก็คือ
รัก
เขาน่ารักมาก
พวกดาราคือเอาง่ายๆตึกของเราทุกคนเนี่ย
อืม
พวกเราจะมีการตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ กัน
ครับ
ใช่
ใช่
สำหรับคนที่จะเล่นละคร
ค่ะ
ค่ะ
เราไม่ได้ตรวจ เอ ที เค อย่างเดียวนะก่อนเข้ากองเดี๋ยวตรวจ เอ ที เค กันอีก
อืม
เพราะฉะนั้นดาราไม่ว่าคุณจะเป็นพระเอกนางเอกหรืออะไรก็แล้วแต่ก็จะมายืนต่อแถวเนี่ยแหละ
อืม
ต้องต่อแถวทุกเช้า
ใช
แส่ดงว่าวันนั้นเป็นวันสุดท้ายที่โตโน่เจอกับแตงโม
แปดโมงเช้า
ใช่ของเราแล้วเราก็คิดเราก็คิดว่าของโตโน่ด้วยของปุ๊กลุกด้วยของจ้าจ๋าด้วยที่ยืนเรียงกัน
แล้วก็แกด้วย
แต่เขาก็วิ่งไปทักทาย
อยู่
พอ
กัน
เขาวิ่งไปทักทายกัน
แตงไปไอ้โน่มันก็ก็ไปก่อนโมมันอะ
เขาวิ่งไปทักกันเราก็ยังรู้สึกเอ้ยน่ารักจังเลยอะไรอย่าง
อืม
อืม
เงี้ยเขาก็ยังมีมิตรภาพที่ดีต่อกันแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบเออน้องน่ารักแต่ทีเนี้ยพอวันที่ที่รู้ข่าวอ่ะภาพที่เราเห็นก็คือเราก็นึกถึงวันที่เขามาทักเราเราก็เฮ้ยเรายังไม่ได้รูปนั้นเลยอ่ะเรา
ความสัมพันธ์ดีๆก็ยังอยู่
เออ
เราอยากได้รูปนั้นมากๆเลยเรารู้สึกเศร้ามากเลยว่าแบบทำไมน้องยังไม่ได้ส่งให้เลยแล้วน้องไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยจนมีคนน่ะ
ค่ะ
direct มาเพราะเราก็พิมพ์ระบายความในใจไปแบบอะไรเขาอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แฟนๆเขาก็ direct มาว่าพี่พี่โมอ่ะเขาเอารูปเนี้ยใส่ไว้ในไฮไลท์ Instagram ของเขา story
อ่า
อืม
เราก็เลยกดเข้าไปดูเป็นเป็นหมวดที่เขียนว่า Friends อะค่ะ
นั่นไง
ปรากฏไปดูแล้วเห็นรูปรู้สึกดีใจมากรู้สึกว่าแบบเฮ้ยน้องเขาคิดถึงเราจริงๆแล้วเขาเห็นเราเป็นเพื่อนจริงๆเราก็
อืม
แล้วเขาเก็บเอาไว้ด้วยนะ
รู้สึก เออเราก็ดีใจอย่างน้อยเราได้รูปเนี้ยเขาแท็กมาจริงๆ
อืม
แล้วเป็นรูปที่แบบเอาจริงนะ
อืม เราเสื้อก็คือเสื้อตัวนี้ด้วยที่ที่น่าจะแบบ
จริงเหรอ
อืมเป็นเป็นข่าวเสื้อคลุมอะถ้าไม่จำไม่ผิด
ก็คงน่าจะก่อนที่จะเดินทางไปภูเก็ต
ใช่ไหมคะ
ก็คงมาอยุธยาแล้วก็ไปภูเก็ตอะไรเงี้ย
คือทุกครั้งที่เจอเขาอะตั้งแต่สิบกว่าปีที่แล้วอะจนถึงเนี้ยเขาก็เหมือนเดิมเขาคือคนที่เหมือนเดิมมีความสดใสมีความน่ารักอะเราก็แบบจริงๆเขาไม่ต้องทักเราก็ได้นะ
เหมือนเดิม
ใช่
นึกออกไหมมันมันไม่ได้เจอกันนานแล้วเราก็อยู่ในแถวของเราที่เราทุกคนก็ง่วงตอนเช้ากะจะแบบ
อืมแปดโมงไม่มีมึงอย่ามายุ่งกับกู
ใส่ชุดนอนลงมา อาร์ ที พี ซี อาร์ แล้วก็กลับบ้านนอนส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้น
อืม
แต่แตงโมไปทักทักทุกคนที่
อะไรเงี้ย
อืม
เจอ
เป็นคนน่ารักมาก
เอาจริงนะ
ก็น่ารักแบบนี้แหละคน
อืม
มันก็แบบว่า
ถึงรักเขาทั้งประเทศนะ
ใช่
อ๋อวันนั้นมันได้บอกลาไอ้โน่ด้วย
ใช่ก็
เพราะมันเคยบอกว่าแบบมันพี่ถ้าหนูเจอไอ้โน่ที่หนูจะคุยยังไงหนูจะกล้าเดินไปหรือเปล่าวะอะไรเงี้ย
ฮะ เออเขาเขาคงไม่กล้าแล้วเขาก็เดินกลับไปแต่โตโน่วิ่งกลับไปทักเขา
แต่โตโน่ก็วิ่งไปเองเนาะ โอ้โหน่ารัก
ก็มันไม่ได้เป็นคนไปทักไอ้โน่ด้วย
ใช
โน่เป็นคนเดินไป่หา
ใช่
เขาคงแบบเออแบบแบบเอ๊ย
เอง
ก็เป็นเพื่อนกันน่ะเนาะ
ยังไงดีใช่น่ารักน่ารัก
เมื่อก่อนวงการเรามันแคบเนาะ
ใช่
แคบ
เรารับอีเวนต์กันเนี่ยเมื่อก่อนไม่ได้มีโซเชียลเมื่อก่อนเราวันหนึ่งเราวิ่ง
โห
เดินชนกันเจอกันกับทุกงาน
เจอ อยู่กันยิ่งกว่าครอบครัว
ใช่คือมันมันสนิทกันตรงนี้แหละอีเวนต์แล้วบางทีเวลาเรานั่งรอไงรอขึ้นเวทีก็นั่งเมาส์กันนู่นนี่นั่น
นั่งเมานั่งมอยกัน
บางทีอีนี่
ถ่ายรูปด้วยกัน
อีนี่เจออะไรมาช่วงที่เราเวลาเรารออยู่อุ้ยนี่กูอกหักอ่ะอีนี่ตามผู้ชายกูมันก็จะอยู่
ใช่ ใช่
เมากันก่อนขึ้น
อย่างเงี้ย
มันนั่งเมาส์กันอยู่หลังเวทีตลอดเวลา
เวทีอืมถูก
เออนั่นแหละคือชีวิตของเราอย่างที่บอก
ค่ะก็เนี่ยแหละ
อยากจะจบเนาะเรื่องไอ้โมอยากจะรู้ความจริงทั้งหมดจริงๆเดี๋ยวก็รอใจเย็นๆ
อ่ะ
ครับ
ทุกคนต้องใจเย็นๆแล้วทุกคนต้องตั้งสติแล้วก็เป็นกำลังใจไม่เชื่อว่าความยุติธรรมมันยังมีอยู่จริงก็เป็นกำลังใจให้ตำรวจแล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกคนนะคะก็ก็ก็อยากให้ช่วยให้ความยุติธรรมกับน้องด้วยเออแล้วก็เราก็ไม่อยากให้ทุกคนเครียด
อืม ความจริงมันออกมาสักที